สวัสดีครับ มาครับ ผมสิมา เฮ็ดกับข้าว กินได้ครับสำหรับมื้อนี้ครับอันนี้ถุงหยังเนาะคือบักใหญ่เลยเนาะ นี่ครับ หำงัวครับเดี๋ยวจะมานึ่งมาแผ่แล้วก็สินึ่งครับ ไว้ เฮ็ดกินแซ่บๆนะครับ หำวัวนะครับนี่นี่ครับ เดี๋ยวสิแผ่หนึ่งครับ หนึ่ง แผ่เห็ดแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ล่วงหน้านะครับ เทออกก่อน หำวัว เคยกินบ่พี่น้อง บ่เคยกินเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มึง ครับ มา เดี๋ยวสิมาแผ่ เฮ็ดกินแซ่บๆ <coughs> มานั่งเฮ็ดอยู่นี่พี่น้อง ทำนั่งแกะอยู่นี่ คนพิการ เดี๋ยวเอามีดก่อน ก็สิแผ่ออกแล้วพี่น้อง โอ้ย แผ่เฮ็ดดีๆ เอามือใดละจับบาด แผ่ก่อน เคียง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  เคียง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  มีดก่อน ทำบัวนะครับ เห็ดกับข้าว กินเที่ยง ทำหำวัว เดี๋ยวผมจะแผ่ ขั้นตอน ขั้นตอนนะครับทำตามขั้นตอนนะครับ มารอมึง หนึ่ง แซ่บๆนะครับ โอ้ คนมือเดียว จะได้มือเดียว เกือบเข้ามือเดียวครับ เห็นแล้วคนกินหลายหลายเลยพี่น้อง แต่ตอนเห็ดนี่ ว่ามีคนเห็ดซอย แผ่จั่งซี้ เฮ็ดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง นี่นะครับ หำวัว ซื้อมา อยากก็ซื้อมาเฮ็ดกินครับ คนเคยกินได้จั่ง จั่งเฮ็ดกินเป็น คนบ่เคยเฮ็ดกินก็บ่เคย ค่อยเฮ็ดเอาครับพี่น้อง หำวัว อืม เฮ็ดยากเว้ย มือเดียว เฮ็ดยากก็ค่อยเฮ็ดเอา นี่ครับ หำวัวครับ ลงก่อนพี่น้อง มันเป็นอิหยังมันคือว่าล้อ โทรศัพท์ก็บ่มี